สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้ะ ใครเข้ามาก็ฝากเม่นเอาไว้แหละเนาะ จะได้กลับไปเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ไปเยี่ยมกันถูก พอเริ่มพูดก็เริ่มพิษขึ้นมาเลยเนาะ วันนี้ก็จะมีวิวน้ำตกสวยๆเนาะ แล้วก็วิวสวยๆมาฝากเนาะ แต่ก็จะเล่าเรื่องว่าเจ้าของมันเจอเรื่องช็อกอะไรเนาะ มันมีอยู่วันหนึ่งเนาะ จะออกไปทำงานประมาณตี 4เนาะ แต่ช่วงนั้นมันเป็นหน้าซัมเมอร์ หน้าซัมเมอร์มันก็สว่างแล้วเนาะ ตี 4มันก็สว่าง พอเปิดประตูออกไปก็เราก็มอง พอเปิดประตูออกไปก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ เยื้องๆกับประตูบ้านเนาะ ประมาณห่างจาก มันเป็นซอยอะเนาะ มันเป็นซอยแล้วทีนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณ 30 เมตรเนาะ เรามองไป เอ๊ะ ใครมานอนอยู่ ตอนแรกเราก็คิดว่าคนเมา ก็เตรียมใส่หมวกกันน็อกอะไรแล้ว ก็จะขับมอไซค์ไปทำงาน แต่มันก็เป็นแปลกๆ พอมองไปมันไม่น่าจะใช่คนเมานะ ก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูก็ โอ้ย เลือด เลือดแบบว่า แบบ เลือดเยอะมากเนาะ รอยเหมือน แล้วเราก็เดินอ้อมดูตามตัวก็ถามว่าคุณเป็นไงมั่ง คุณเป็นไงมั่ง ตาเขาก็เหมือนตาเขาก็เหมือนตาลอยๆ ตาลอยๆ แล้วเขาก็จะอ้าปากพูดกับเรา พอเขาอ้าปากพูดน่ะเนาะ มันก็จะมีแทนคำพูดก็คือมันจะมีอ้วก แล้วก็อ้วก แล้วก็อ้วกออกมา โอ้ย เราก็ตกใจเนาะ เราจะทำยังไงดีวะ เราจะทำยังไง ทำไง ทำไง แล้วก็ยืนมอง ยืนมอง แล้วก็บอกว่า เขาคือเขาพูดไม่ได้นะ แต่มันมีแต่อ้วกออกมา พออ้วกออกมาก็เราก็ทำไงดี ทำไงดี ก็เลย แต่ก็สังเกตดูว่าแผลเขาอยู่ตรงไหน ทำไมเลือดเยอะขนาดนี้วะ ว่าเลือดก็คือตามแขน ตามแขน ตามตัวเขา แล้วก็เหมือนประมาณว่ากางเกงเขาก็คือกางเกงเขาก็ร่นลงไปนะ เหมือนรอยเขาดิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ กางเกงก็ร่นลงไป แล้วก็เขาก็เลือดนี่ก็ทาตามหลังตามอะไรเขาเนาะที่เห็น เราก็ว่าเลือดมาจากไหน เราก็หาที่มาก็ไม่เห็นว่ามันนั่นไม่มีแผล เราก็คิด เอ๊ะ มันออกจากหัวเหรอ มันก็ไม่ใช่ ก็ไม่เห็น แต่ว่าเราก็ไม่รู้มันมาจากไหนเนาะ แต่มาสันพอมาไอ้นี่ทีหลังคิดว่าเป็นเลือดจมูกของแก เลือดที่มันออกจากจมูกแก ทีนี้ก็เลือดก็ไหลเต็ม ไอ้แบบ มันมีเลือดกองอยู่กับพื้นด้วยเนาะ ที่พอตอน แล้วแกก็อ้วกด้วย แล้วก็เลือด มันก็ดูยิ่งแบบดูว่าเลือดออกเยอะมากไง เราก็จะทำยังไงดีเนาะว่ามันก็จะวิ่งมาบอก แฟนหรือมาปลุก แฟนให้ไปดูเงี้ยเราก็กลัวแฟนจะช็อกเนาะว่าเอ๊ะทำไมต้องมาเรียกแบบนี้กลัวแกจะช็อก เราก็ไม่กล้าอีกทีนี้ เราก็ได้แต่เดินวนๆแต่ลักษณะก็เราก็ดูเอ๊ะ ไม่ใช่คนเมานะว่าลักษณะการแต่งตัวแต่งตัวดีมากใส่เสื้อผ้าอะไรดูดีเลย เสื้อผ้าแบบดูดีน่ะดูไม่ใช่ว่าคนเมาคนนี่น่ะ เราก็คิดว่าแกคงจะเดินมาเดินมาแล้วแกก็คงมาล้ม มาป่วยตรงนี้แหละคิดว่าเนาะในความคิดของเราเองเพราะว่าเลือดเนี่ยเลือดออกจากจมูกแก เราก็เห็นก็ถามว่า เธอโอเคไหมเธอโอเคไหมแต่แกก็พูดไม่ได้หรอกตาแกก็พร่าหมดแล้วตาคือตาเป็นแบบเขาเรียกอะไรตาเป็นสีน้ำเข้าแล้วเนาะ เป็นสีน้ำเข้าเราก็จะทำยังไงจะเรียกรถพยาบาลก็เราจะคุยกับพยาบาลรถพยาบาลเป็นไหมอะไรเราก็คิดงี้พอดีมองไปเห็นว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่บนเนิน นั้น ห่างไปอีกประมาณสัก40 เมตรแหละเราก็เลยโบกมือส่งสัญญาณให้แท็กซี่เขาเห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือเนาะ แท็กซี่เขาก็เลยเดินลงมาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเนาะแท็กซี่แต่แท็กซี่ก็เป็นคนต่างชาติเนาะ ก็เลยบอกคนแท็กซี่ว่าเธอช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อยเพราะว่าฉันจะไปทำงานฉันนั่นถึงเวลาทำงานแล้วว่างั้น เขาก็ถามว่าเขาเป็นแฟนเธอเหรอ <chuckles> ผู้ชายแท็กซี่บอกไม่ใช่ไม่ใช่ฉันแค่มาเห็นฉันมาเห็นเขาว่าเขาล้มอยู่ตรงนี้ว่างั้น แล้วการที่เราจะเรียกรถพยาบาลก็เราจะเรียกเองเราก็กลัวว่า จะบอกเขาไม่ถูกว่าอาการเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเพราะภาษามันเรา ก็คือเราพูดภาษาเขาไม่เก่งอะเนาะ แต่ที่นี่มา เดี๋ยวจะบอก <chuckles> เดี๋ยวจะไอ้นี่ต่อ เราก็เลยบอกแท็กซี่แหละให้เขาเรียกให้แท็กซี่ก็ เขาก็เลย เขาก็โทรเรียกรถพยาบาลเนาะก็เสียงคุยกัน เราก็เลยวิ่งไปดูเขาอีกว่าก็บอกคนนั้นที่นอนอยู่เธอใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะเรียกรถพยาบาลให้เธอนะ เดี๋ยว คุณต้องใจเย็นๆหน่อยนะก็บอกงี้แต่ตาเขาเหมือนตาเขาลอยเนาะ เหมือนตาเขาลอยอะ เราก็โอ้ย ใจไม่ดีเลยเห็นเขาก็ใจไม่ดีมันเหมือนพอเจอจริงๆเราสติแตกเนาะพอเราเห็นแบบนี้เราก็สติแตกนะ ไอ้ที่สติแตกมากๆก็คือเห็นเลือดแล้วก็เห็นเขาอ้วกก็อ้วกก็อ้วกอะเนาะ ทีนี้ พอแท็กซี่เขาก็คุยกับรถพยาบาลอยู่ก็เลยบอกกับแท็กซี่ฉันจะไปทำงานแล้วนะว่างั้นเพราะว่าฉันถึงเวลาทำงานห่วงงานเด้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ห่วงชีวิตคน ก็คือคิดว่าเจ้าของอยู่ก็คงจะแบบมันก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เนาะเราก็คิดว่าเราก็คงไม่ได้ช่วยเราก็ให้แท็กซี่เขาอัน contact ก็อันหรือว่า โทรให้รถพยาบาลมาเนาะเราไปทำงานก็คือขับมอไซค์ไปเจ้าของก็สั่นนะสั่นโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเหมือนนาทีชีวิตจริงๆเนาะเห็นแล้วก็คง ก็นี่ก็ที่นี่ก็ลอง มานี่ดูเขาน่าจะเป็น เส้นเลือดในสมองแตก ในอันนี้คิดเจ้าของนะความคิดเจ้าของก็คือไปทำงานไปก็คิดไปน่าจะเป็นเส้นเลือดในสมอง หรือว่านี่แหละเพราะว่าแกอ้วกเยอะด้วยแล้วก็เลือดแกก็ออกทางจมูกแกเยอะเนาะเพราะรอยแกเหมือนแกก็คงจะ ยังไงอะ เหมือนเลือดจมูกออกแกอาจจะปวดหัวหรืออะไรแกก็มือแกก็ป้ายเลือดป้ายจมูกอะไรนี่ไป แกคงจะล่มนานแล้วแหละคิดว่านะจนนั่น กว่าเราจะเห็นนะเนาะแต่มันก็สว่างไงมันสว่างเหมือน สักประมาณสัก7 โมงเช้าเลยนะตอนนั้นนะ สว่างมากแล้วก็ พอเราก็ ตกใจด้วยเนาะพอเห็นก็ไปทำงานก็เหมือนสั่นทั้งวันเลยเนะก็คิดโอ้ยนี่เนาะคนเรา การเป็นการตายอยู่แค่เอื้อมเนาะแค่นี้เองเราก็คิดไปด้วยเนาะ คราวนี้พอกลับมา ที่เลิกงานแล้วเนาะแล้วพอเลิกงานก็กลับมา ก็ไปดูนะ ก็ไปดูตรงที่รอยแกล้มเนาะแล้วก็รอยแกล้มอยู่เลือดก็ยังอยู่ตรงกองเบ้อเร่อเลย แล้วก็ไม่มีคนนั่น ไม่มีคนล่างเนาะ แล้วก็ไม่มีคนล่างก็กองเลือดก็กองอยู่เราก็ไปกลับไปดูอีกว่า รอยอะไรยังไงเงี้ยก็เห็นแต่รอยเลือดแกแหละเขาก็คงเอาไป โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแกมาจากไหนหรือว่าใครเพราะว่าหน้าแกไม่คุ้นคนในซอยไง แกน่าจะเดินมาจากในเมืองเพราะซอยบ้านนี่ถ้าคนที่เขาเดินมาจากในเมืองหรือว่าเดินเข้าเมืองเขาก็จะเข้ามาตรงซอยนี้เนาะมันเป็นทางลัดเข้าในเมือง ก็จะประมาณนี้เนาะที่ว่าช็อกหลายแต่จริงๆแกก็ เราจะปฐมพยาบาลยังไงว่างั้นจริงๆอันการอบรม อันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็มีอยู่แต่ที่นี่เราก็ ไม่กล้า <laughs> พอเขาเอาเข้าจริงๆเจ้าของก็สติแตก แต่หัวแกน่ะมันแกก็เกยแบบว่าฟุตบาทอันเตี้ยๆอยู่หัวแกเนาะหัวแกเกยอยู่กับฟุตบาทเตี้ยๆอยู่ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นคนเมาอ้วกเนี่ยสมมตินะ มันก็จะมีกลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรอย่างงี้เนาะแต่ไม่ใช่ กลิ่นเหล้าไม่ใช่กลิ่นอะไรอย่างงี้เนาะที่เห็นนะที่เห็นก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแต่เห็นแต่แกอ้วกอย่างเดียวแต่ก็ นั่นแหละก็เหมือนตาแกก็เหมือนแกจะไม่รู้เรื่องแล้วนะ ทุกวันนี้ก็ยังเคยคิดนะว่า เออ เราอยู่ตรงนี้เถอะ <laughs> คิดว่าเขาเหมือนเราก็อยากรู้นะว่าความเป็นไปเขาเป็นยังไง เขายังอยู่ไหม เขาอะไรไหม บางทีเราก็คิดนะ เออ ถ้ามีดอกไม้สักช่อมาขอบคุณนะที่ช่วยฉันเนี่ย ก็จะเราก็ อันนี้เราไม่ได้ว่าต้องการการขอบคุณนะ แต่เพียงแค่อยากรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม หรือว่าเขาเป็นตอนนั้นแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้ว อะไรก็คิดไปนะ ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่นะ คิดเห็นเวลาออกจากบ้านไปก็จะนึกเห็นแกว่า แกเป็นยังไงบ้างนะ เป็นบางครั้งที่นี่เขียนใน Facebook อยู่เนาะ เวลาถึงปี พอถึงเวลานั้น Facebook มันขึ้นมา เราก็จะระลึกถึง โอ้ย นี่เลยเนาะ เขาบอกว่าอันสังขารไม่เที่ยงเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราก็คือพูดยากเนาะ ก็เลยทุกวันนี้อะไรก็บางทีก็ปลงๆมั่ง บางทีโกรธให้ใครปรี๊ดก็ปล่อยให้มันปรี๊ดไป1 นาทีเราก็จัดการกับความโกรธของเจ้าของ เออ เราก็บอก เออ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไง บางทีโกรธแบบแทบจะอันทะลุเพดาน แต่ก็มาเห็นแบบ เออ อนิจจังแล้วเนาะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กันแค่ไหนอะไรยังไง นั่นแหละ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า วินาทีช็อคนะ วินาทีช็อคของเรา มันเป็นแบบไหน ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแบบนี้เนาะ บางทีเราไม่ได้เจอด้วยตัวเอง เราก็ไม่รู้เนาะ พอเจอด้วยตัวเอง ไปไหนไม่เป็นเลยทีนี้ แบบว่าสั่น โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ดอกเนาะ สติสตังแตกหมดเลย ก็ไม่เหลือ ไม่ไอ้นี่แล้วเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ที่อันเล่าเรื่องช็อก แล้วก็มีวิวอันน้ำตก โอ้ ไม่ใช่ <laughs> ลำธารน้ำไหล <laughs> สวยๆ มาฝากเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศไม่เป็นใจเลย จะไปไหนก็ไปยากมาก ฝนตกทุกวัน เมื่อเช้านี่เปียกหมดไปทำงาน เปียกจนแบบว่าต้องเอาเสื้อผ้าซักในเครื่องที่ทำงานเลย เปียกจริงๆ อากาศมันยังไงอะ อากาศมันบอกไม่ถูกจริงๆ อยู่นี่ ตกได้ตกดีจริงๆ ลูกค้าเข้าไปก็เปียก เปียกก็อัน คือมันเปื้อนนะเนาะ พอลูกค้าเข้าไปก็เปื้อนหมดที่ทำงาน งานก็หนักเราทีนี้ ธรรมดาเลยเนาะ เราทำงานนั่น ทำความสะอาดก็ต้องยอมรับสภาพ นั่นเลยเนาะก็ยังไงก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะสุขภาพนี่โอ้บางทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เรา พอเรามาถึงป่านนี้แล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เจ็บไข้ความเจ็บความป่วยความ ตายมัน คือมันไม่แน่นอนจริงๆเนาะอยู่ๆก็เหมือนตอนนั้นอยู่ๆก็เอ้า บ้านหมุนเฉยทั้งที่ไม่เคยเป็นเนาะ เอาพอมา ก็เห็นคนนั่นคนนี้ตายเราก็โอ๊ยเนาะ มันก็เหมือน เกิดแก่เจ็บตายจริงๆเนาะอย่างไปเยี่ยมย่าวันก่อนนี่ก็เห็นแกก็แกก็ สงสารก็สงสารแต่แกก็90กว่าแล้วเนาะ94 95แล้ว เหลือตัวน้อยเดียว แต่ว่าแกก็ไม่มีโรคอะไรหรอกว่าย่าก็ได้แก คือแก เป็นคนแก่ที่แบบไม่มีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างเลยแกไม่ต้องกินยาอะไรเลยนะคิดดูแต่เพียงแค่ว่าแกอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เพราะว่า แกช่วย แกทำแบบเขาเรียกอะไรช่วยตัวเองไม่ได้นะแกจะต้องมี ก็เลยต้องเอาแกไปไว้บ้านพักคนชรา บ้านแกก็ยังอยู่ อพาร์ตเมนต์แกก็ยังไม่ได้ขายไม่ได้อะไรก็ยังอยู่ เพราะว่า แฟนว่าเกิดอยู่ๆย่ากลับมาเด้ว่าเราก็โอ้ยเนาะแกจะมาอยู่คนเดียวได้ไงในเมื่อสภาพแกก็ เหมือนประมาณ90กว่าเนาะแล้วแกเป็นคนผอมไงแกเป็นคนผอมตัวเล็กนิดเดียว แกก็
ภูเขานี่สูงมัน
ตอนนี้ แกก็เดินอยู่ในก็จะมีไอ้ตัวช่วยพยุงเดินเนาะแกก็เดินออกมาโน่นนี่
มีแม่น้ำ ไม่รู้เขาเรียกแม่น้ำอะไรแต่รู้ว่า
แต่แกก็จำอะไรไม่ได้เลยแหละนานๆคือเหมือนประมาณแกก็คุยไปแล้วแกบอกอะไรแล้วแกก็
สวยมาก มันเป็นทะเล ไม่ใช่แม่น้ำเป็น
เหมือนแกก็ไม่จำนะแกก็จะถามคนนั้นชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
คือสวยมาก แต่ว่า
ถามลูกชายว่าเธอ
ตรงริม
ถามมันลูกชายเรานี่ก็แกก็คิดว่าแต่เป็นนั่น
ทะเลหรือว่าริมเนี่ยมันจะเป็นก้อนหินมากกว่ามันไม่ใช่ชายหาดเนาะ
แฟน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา
แกก็ถามไปโอ้นี่แหละเขาเรียกว่าอนิจจังอนิจจาจริงๆเนาะ
ที่จอดเรือ
สังขารไม่เที่ยงแต่ว่าแกก็อายุยืนไงย่าก็เนาะ90กว่าละ ปู่ก็ตายไป10กว่าปีแล้วมั้งนี่
เขาล้อมรอบ
ปู่แกเสียประมาณ14-15 ปีแล้วคิดว่า
คือบรรยากาศดีมากอะที่นี่
แกก็อยู่คนเดียวมานานแล้วก็ แกเพิ่งได้บ้านพักคนชราก็เมื่อปีนี้แหละแกก็ได้ต้องได้ไปอยู่เนาะ เราเห็นเราก็เนาะ เกิดแก่เจ็บตายพูดวนอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ยยังไงก็ เอาตามนี้เนาะก็ยังงั้นก็ ดูวิวสวยๆไปเนาะเอาวิวสวยๆมาฝากขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาชมเข้ามา ฟังกัน บอกเล่าเรื่องช็อกเนาะ มันก็ช็อกจริงๆนะถ้านึกเห็นแล้วก็ เพื่อนที่ทำงานเห็นโพสต์เหมือนกันว่าเอ้าเธอทำไมเมื่อเช้าเธอไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังเลยว่าเธอเจออะไรวะฉันเล่าไม่ได้ <laughs> ฉันยังไม่หายตกใจว่างั้น แกมาพูดอีกวันต่อมาของที่เราโพสต์เรื่องอันที่เราเจออันคนป่วยเนาะ ก็บอกฉันเล่าไม่ได้ เพราะว่าฉันเล่าเดี๋ยวฉันร้องด้วย ก็เลยว่างั้น <laughs> เพราะว่าสติมันหลุดด้วย เราก็บอกแกงี้ แกก็เลยเข้ามากอด อันเพื่อนที่ทำงาน กันนั่นก็นั่นแหละเนาะ ดูแลตัวเองกัน เรื่องอัน ก็จะบอกว่าไงก็ต้องบอกได้แค่นี้แหละเนาะ แต่ว่าอะไรจริงๆแล้วอะไรอะไรก็แพ้สังขารเนาะ จะดีแค่ไหนเราก็แพ้สังขาร แพ้กาลเวลา อันไหนก็อันไหน ทุกวันนี้ก็รักตัวเองเนาะ หันมารักตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง เราให้คนอื่นมามากแล้ว ให้คนอื่นมาเกือบตลอดชีวิตแล้ว ที่นี่ก็อยากให้ทุกคนนั่น อันนี้บอกตัวเองดีกว่าเนาะ บอกให้ตัวเองรักตัวเอง ทุกวันนี้มีทำให้ความสุขตัวเองมั่ง กอดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าก็ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอก พูดถึงคนที่บอกว่ารักเราแทบจะกลืนกินก็ มันก็ไม่มีใครมากลืนกินเราได้หรอกเนาะ พอถึงเวลานั่นก็เนาะ ต้องจากกันเหมือนเดิม หรือว่าไม่ว่าจะจากเป็นจากตายก็จากกันเหมือนเดิม ก็นั่นแหละ รักตัวเองกันเด้อทีนี้ คนที่มี ยังไงอะ ปัญหา ก็ได้ฟังกันหลายๆคน ก็เดี๋ยวจะมาพูดอยู่เรื่องนี้หลายๆ หลายอันนี่อยู่ แต่คลิปนี้ก็เดี๋ยวก็จะให้ดูวิวกันไปก่อนเนาะ เอาวิวมาฝากจะได้ผ่อนคลาย ธรรมชาติ ชม <laughs> ธรรมชาติบำบัด อุ้ย พูดให้โก้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกคนเนาะ โอ้ อันนี้จะกลิ้งลงน้ำด้วยนี่ เดี๋ยวลองดูเจ้าของลงน้ำตอนนี้กันเลย มันจะเป็นก้อนหินที่มันใหญ่มากเลยตรงนี้ ก้อนหินที่แบบมันเดินยาก แล้วก็จะมีตะไคร่น้ำ มันตะไคร่น้ำอันเกาะตามก้อนหินเนาะ มันก็ลื่น แต่เราก็ยังอยากลงไปดูว่าน้ำมันเย็นขนาดไหนเนาะ แต่น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเลยตรงนี้ น้ำเป็นน้ำกร่อย น้ำมันก็จะเย็นเนี่ย แต่ลองลงไปดู กลัวล่มก็กลัวนะ แต่ก็ลงไป ตรงนี้วิวจะสวย วิวสวยมาก แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่เราก็ชอบอย่างเงี้ย มีทะเลสาบ ชอบภูเขา ชอบทะเลเงี้ย หรือว่าชอบแม่น้ำ ชอบน้ำตกนะ เราก็จะชอบไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบ กลัวล่มนะ เดิน เพราะมันลื่นมาก มีแต่หินก้อนอย่างนั้นแหละนะ มันไม่มีทราย มันไม่มีอันหาดทรายไงอยู่นี่ อยู่เมืองไทยยังว่ามันมีหาดทรายเนาะอยู่นี่ไม่มีหาดทรายเนี่ย ถ้ามีก็คือมันจะต้องเป็น ที่คนทำเองคือทำเป็นชายหาดคือเอาทรายมาลงเองนี่นะ แต่จะให้มันเกิดขึ้นเองเนี่ยมันหายากไงมันจะเป็นแต่หินมากกว่า เป็นแต่หินแบบ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ยังคิดว่าโอ้เจ้าของจะล่มใส่กล้องไหมน้อยยังว่ากลัวล่มโชว์อยู่ น้ำเย็นเย็นนะวันที่ลงไปน้ำน่าจะประมาณจัก2 องศาได้มั้งเย็นเจี๊ยบ พอเป็นน้ำแข็ง วิวสวยไหมเนี่ยสวยเนาะ ถ่ายเองก็ชมเอง วิวมันก็จะประมาณนี้เนาะนอร์เวย์ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อยินดีต้อนรับ
ก็จะเป็นภูเขา
แต่ว่าค่าครองชีพแพงแพงแพงจริงๆค่าครองชีพนอร์เวย์ แล้วค่าเงินไทยก็อย่างอ่อนเลย ค่าเงินไทยอ่อนมาก แต่ว่ามันก็ต้องกินต้องใช้เนาะถ้าพูดถึงแต่ถ้าใครส่ง บ้านเนี่ยโอ้ยตายเลย ค่าเงินไทยอ่อนแล้วก็ ค่าครองชีพนอร์เวย์ก็สูงสูงลิบลิ่วเลย อย่างของขึ้นน่ะ ของขึ้นราคาเป็น10เลยอย่าง ตอนเนี้ยยาสีฟันที่เคยขายเนาะมัน79ตอนนี้มัน85แล้ว85เราก็ตกใจเห็นราคาอัน ขายถึงว่าทำไม เราจ่ายเงินมันมากกว่าปกติที่เราเคยสั่งของจำนวนเท่านี้วะ พอมาดูราคาของป๊าดคือหลายแท้วะตกใจอันราคา ค่าครองชีพของนอร์เวย์เนาะแต่มันก็ยังไงมันก็ต้องอยู่เลยเนาะมันก็ต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ คือชีวิตมันต้องดำเนินนะเนาะ ชีวิตมันต้องดำเนินก็นั่นแหละทุกคนชีวิตมันก็ต้องดำเนินเนาะที่พบเจออะไรมันก็ ทุกคนก็คือต้องทำงานต้อง ทำงานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวหรือว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัวมีกันทุกคน สิทธิเท่ากันโดยเฉพาะคนนอร์เวย์ผู้หญิงผู้ชายต้องทำงานเท่ากัน เนาะ ก็จะลากัน ลาหลายรอบเลยเด้คลิปนี้พูดลาหลายรอบเลยเด้ นั่นแหละเนาะพูด จากคนโคราชบ้านเองเนาะยังไงก็ ดูแลสุขภาพเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเนาะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนเด้อฝากเม่นอันไว้ใต้คลิปกันด้วยเด้อที่ได้กลับไปถูกแล้วก็ขอบคุณทั้งทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าหวัดดีจ้า ก็จะมี คลิปก็จะต่อไปอีกนิดนึงจ้ะ